5 ไร่ 3 งานนะแปลงเนี้ย
ครับ
คือได้ประมาณตัน 5เต็มที่
โอ้5 ไร่ 3 งาน
ใช่ได้ประมาณ
ได้ตัน 5นี่เต็มที่แล้วถึง2
เต็มที่
ตันสักทีนึง
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
โอ
ก็เลย้ก็ทำมา3 ปีได้มั้งแล้ว
3 ปีแล้ว
จนมาใช้ยาหลายตัวแล้วก็ไม่ได้ผลคือมาเจอ ลุงชอบครับและแนะนำให้ใช้ไอ้ปรับสภาพดินนะครับกิ่งทองใบหยก
ครับ
มันน้ำมันเค็มนะครับคือดินก็เสียแล้วก็
คือ ตรงเนี้ยตรงที่หน้ากล้องศาสตร์อยู่เนี่ยจะตายหมดใช่ไหมครับ
ตายหมดครับคือออกมาข้าวขึ้นต้นมาได้ต้นก็จริงนะครับแต่พอ เสร็จแล้วน้ำมันยุบ ก็กลายเป็นข้าวแห้งตายแห้งแล้วก็ไม่แตกกอด้วย
อ๋อ พอน้ำแห้งมันก็แห้งตาม
ใช่แห้งตามคือแห้งไหมเลยแล้วก็
ตาย
ใส่ปุ๋ยไป ยูเรียรู้สึกว่าไร่ประมาณ25 โลใส่ไปก็ไม่งาม
อ๋อ
ใส่ไปก็ในนี้ก็อยู่กับที่อย่างนั้นก็คือเหมือนมันไม่กินปุ๋ยแล้วเสร็จแล้วก็มาเจอ
ครับ
ชอบก็แนะนำนะให้ใช้ไอ้อะไรนะปรับสภาพดินนะใบหยกนะครับ
ใบหยก ครับ
ก็ผมก็มาหว่านตอนพอได้มาผมก็หว่านตอนประมาณ เดือนหนึ่งอายุประมาณ30 วันพอหว่านปุ๊บ ประมาณ 3-4 วันมันเขียวเลยเขียวเขียวเขียวดำเลยทีนี้เขียวดำเลยไม่ได้ใส่อย่างอื่นเพิ่มนะแล้วก็ พอเห็นว่าดีก็มาใช้อีก2 รอบก็คือเว้นประมาณ10 วัน15 วันก็ใช้มาจนใช้3ถุงไม่ได้ปนไม่ได้ใส่เคมีอย่างอื่นเลยนะครับ
โอ้
คือ
เพียวๆเลยนะ
เพียวๆใช้เนี่ยปรับสภาพอย่างเดียวเลยก็คือไม่กล้าใช้เคมีเพราะว่ากลัวดินมันจะเสียเพราะว่าผมซื้อเครื่องวัดดินมา
อ๋อ ครับ
คือค่ามันเกือบติดลบเกือบตกเกเลยคือค่าของดินนะคือดินมันรู้แน่แล้วว่า
อ๋อ โอ้โห
ปัญหาเนี่ยดินเสียน้ำคือ มันน่าจะมีปัญหาผมก็เลยไม่ใช้เคมีเลย
อ๋อตัดปัญหาไปเลยเรื่องเคมี
ก็คือตัดปัญหาเรื่องเคมีก็เลยมาใช้
คือต้องการปรับหน้าดินให้ดินดี
ใช่คือปรับ
เพื่อให้ได้ข้าวให้ได้ผลผลิต
คือให้ดินมันฟื้น
ครับ
เอางี้ดีกว่าพูดง่ายๆคือให้ดินมันปรับสภาพให้มันเป็นกลางมากที่สุดคือตอนนี้ดินมันเป็นกรดแล้วแต่ก็คือพอใช้ปุ๊บ3
อ๋อ
หนเนี่ยมันก็ออกมาอย่างที่เห็นแล้วจากตรงเนี้ยไม่เคยได้ข้าวเลยเนี่ยบริเวณเนี้ย
วันใบโยกเนี่ย3 รอบ
3 รอบเลยแต่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ผสมอะไรเลยหว่านไร่ละลูก
3 รอบเลย อ๋อหว่านไร่ลูกเลยสามสรุปแล้วคือว่าคราวเนี้ยที่เรามาใช้ตอนข้าวในเดือนหนึ่งเนี่ย3
3 เที่ยว ใช่
กระสอบต่อ1 ไร่
ก็คือใช่3 เที่ยวก็คือเที่ยวละกระสอบต่อไร่
อ่า ครับ
ครับ
โอ้อีกแก้ปัญหาเราได้
ก็คือคิดว่าน่าจะ4 ตัน เที่ยวเนี้ย
เที่ยวนี้เหรอ
คิดว่านะ
โอ้ถ้าได้4 ตันนี่เป็นไง
ก็คือโอ้โห คือ2 จุดแล้วคือผ่าน อันนี้คือผ่านเลยใช้ได้
แล้วรอบหน้าทำกี่ไร่เนี่ย
ถูกใจเลย ก็รอบหน้าถ้าเกิดน้ำมีหมดผมก็ร่วม100 ไร่
รวม100 ไร่
ประมาณ85 ไร่90 ไร่
และกะว่ายังไงจะใช้ทั้งหมดหรือว่าจะลอง
ก็จะใช้ตั้งแต่ต้นมือเลย
ตั้งแต่ต้นมือ
ตั้งแต่ที่ว่าหวานรอบแรกเลยที่ว่าจะทำให้ตามสูตรของเขาเลย
ครับ ครับ ครับโอเค
ครับผม
โอ้ข้าวลงไม่ขาดสายเลย นี่ข้าวพัน61นะครับ แก้ปัญหาเรื่อง ดินเค็มนะครับ โหสุดยอด ข้าวสวยงามมาก ตรงนี้นะครับจำนวน5ไร่นะครับ ได้นำใบหยกเรามาแก้ปัญหานะครับเดี๋ยวจะดูว่า5ไร่ได้เท่าไหร่ นะครับเต็มไปอุ้มหนึ่งแล้วครับไปคันหนึ่งแล้ว นะครับ ไปรอรถอยู่นู่นน่ะ รอรถบรรทุกข้าว นะครับไปขายเที่ยวนึงแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันนะครับเดี๋ยวรอดูบิลนะครับว่า5ไร่เนี่ยจำนวน5ไร่นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ จะได้เท่าไหร่นะครับ